วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ เราจะมากินหมูกระทะกันนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย และนี่นะคะก็คือพี่เตยนะคะที่อยู่บ้านนี้นะคะ มานานแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเราก็กำลังจะเด็ดผักบุ้งนะคะ และนี่ก็คือเห็ดเข็มทองนะคะ เราก็จะเอามีดมาตัดตรงนี้นะคะ คือเราล้างมือแล้วทุกคน นี่นะคะ แล้วก็หั่นไปเลยนะคะ ควรระมัดระวังการใช้มีดนะคะ เก็บรายละเอียดนิดนึง เอาผิดด้าน ตอนนี้นะคะ เราก็กินหมูกระทะนะคะ นี่ค่ะตะเกียบนะคะ ใช้ไม่เป็นหรอกค่ะแต่ก็ใช้ไปก่อนนะคะ เสียงแบบ เฮ้ยอันนี้หมูสับไหม อัดไปทอดนะคะ เอ้ย ใช่ทอดปะหรือย่าง ทอดหรือย่าง
ปูอัดเอาไปต้ม อ๋อนี่เอาไปย่าง
อ่ะโอเคย่าง
4 to 6 more days later.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านสเต็กนะคะแล้วก็มากินสเต็กกันนะคะ แล้วก็รออาหารอยู่นะคะ เราสั่งเป็นสเต็กหมูสามแล้วก็เฟรนช์ฟรายหนึ่งแล้วก็นักเก็ตหนึ่งนะคะมายองที่นี่ไม่ค่อยดก ที่บ้านอะบ้านดีเพนอะโอ้โห เยอะมาก ประมาณสัก2ถัง นี่นะคะ เราก็ได้อาหารมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาแบบมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแบบสลัดผักนะคะ ก็แบบ ก็นะ ก็มีผักแล้วก็ซอสมายองเนสนะคะ แล้วก็ เป็นสเต็กหมูนะคะ ก็เป็นซอสพริกไทยดำนะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ มีเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็มีสั่งแยกอีก กินเลยค่ะ อยากให้เห็นคลิปนี้ อยากให้โบนัสเห็นคลิปนี้มาก เธอกลับบ้านไปแล้ว ไม่ทำ จะหมดแล้วอ่ะ อิ่มจังเลยอุ้ยเฟรนช์ฟรายอ่ะ อันนี้คือแบบให้โบนัสดูนะคะ อุ้ยอิ่มจังเลย สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย